เงินกู้มักจะมาคู่กับดอกเบี้ย เขียนสัญญาอย่างไร เดี๋ยวไปชมกันครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเงินกู้ สัญญาแล้วก็ ดอกเบี้ยนะครับ คำว่าดอกเบี้ยเนี่ยครับมันจะมักมาคู่กับเงินกู้เสมอ ทีนี้วิธีการปล่อยเงินกู้ปล่อยยังไงให้ถูกต้องตามกฎหมาย การที่จะปล่อยเงินกู้นะครับ ปล่อยให้ถูกต้องตามกฎหมายนี่คือดอกเบี้ยจะต้องไม่เกิน 15% ต่อปีหรือร้อยละ 1.25 ต่อเดือนนะครับ จากนั้น เมื่อ เรารู้ดอกเบี้ยที่เราจะต้องปล่อยแล้ว ว่าปล่อยเท่าไหร่ไม่ผิดกฎหมาย เราก็จะมาเจาะลึกในส่วนของสัญญาเงินกู้ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปพูดถึงรายละเอียดในตัวสัญญาเงินกู้ ในส่วนของตัวสัญญาเงินกู้ ก็จะประกอบไปด้วยด้านบนจะเป็นวันที่ ที่เราทำสัญญาเงินกู้กัน ถัดมาก็จะเป็นชื่อของผู้กู้ชื่อที่อยู่ ของผู้กู้ขอทำหนังสือฉบับนี้ไว้ให้แก่ใครใครในที่นี้ก็คือเจ้าหนี้ เจ้าหนี้ก็คือตัวเรา ทีนี้ถัดมาในข้อ1ก็จะระบุไปว่า ผู้กู้ได้ยืมเงินจากผู้ให้กู้ผู้ให้กู้ก็คือเจ้าหนี้ ก็คือลูกหนี้ ยืมเงินจากเจ้าหนี้เป็นจำนวนเงินกี่บาทก็ใส่เป็นตัวเลขและในวงเล็บก็ใส่เป็นตัวหนังสือด้วย เพื่อความครบถ้วน ในส่วนของข้อ2ข้อ2เนี่ยจะเป็นการระบุอัตราดอกเบี้ย ข้อนี้ต้องระวังเป็นอย่างมากเราต้องระบุไม่เกินร้อยละ15ต่อปีหรือ 1.25 ต่อเดือน เราก็ระบุลงไปแล้วก็ระบุไปด้วยว่า จะเก็บดอกเบี้ยทุกๆวันที่เท่าไหร่ แล้วเริ่มเก็บงวดแรกวันไหน ก็นับไปจากวันที่ทำสัญญาก็คือถ้าทำสัญญาวันนี้ก็นับไปอีก30วันก็คือ1เดือน ถัดมาเป็นข้อ3ผู้กู้ตกลงจะชำระหนี้ภายในวันที่เท่าไหร่ ในเมื่อกู้ไปแล้วมันก็ต้องมีการนำมาคืนนำเงินต้นมาคืนก็ต้องระบุไปว่า ให้นำเงินต้นมาคืนภายในกี่เดือนกี่ปีก็ระบุกันไป ส่วนข้อ4ถ้าผู้กู้ผิดนัด ก็คือข้อนี้จะเป็นการแจ้งกับผู้กู้ว่าถ้าผิดนัดเนี่ย เจ้าหนี้สามารถนำเอกสารฉบับนี้ไปฟ้องแล้วเรียกร้องค่าทวงถามค่าดำเนินการดำเนินคดี ได้ จากผู้กู้ทั้งหมด ส่วนข้อ 5 อันนี้จะเป็นหลักประกัน ซึ่งจะมีหรือไม่มีก็เป็น ที่เราจะต้องตกลงกันระหว่างผู้กู้กับผู้ให้กู้ ส่วนด้านล่างสุดของตัวสัญญาก็จะเป็นการลงชื่อผู้กู้ ผู้ให้กู้ แล้วก็ ถ้ามีผู้ค้ำประกันก็สามารถนำมาค้ำประกันไปด้วยก็จะ ดีกว่าที่มันไม่มี จากนั้นก็หาพยานสักคนหนึ่ง มาเซ็นชื่อเป็นพยาน ครับ อันนี้ก็เป็นสัญญาเงินกู้ ซึ่งในสัญญาเงินกู้เนี่ยที่สำคัญที่สุดเราจะต้อง ติดอากรแสตมป์ลงไปด้วย โดยอากรแสตมป์เนี่ยมันก็จะมีหลายราคาเราก็เลือกตามความเหมาะสม จะเป็น 1 บาท 5 บาท 20 บาท หรือกี่บาทก็แล้วแต่ เราก็ติดไปตามจำนวนของเงินต้นที่เราให้กู้ ซึ่งมันจะมีเรทในการติดอากรแสตมป์อันนี้เราต้องไปศึกษาดูอีกทีหนึ่ง โดยในการติดอากรแสตมป์ พอเราติดเสร็จเรียบร้อย ให้ทำการขีดค่าแล้วก็เซ็นชื่อกำกับด้วย ซึ่งหลายที่ ที่เจ้าหนี้มาตกม้าตายในเรื่องนี้ ที่ไม่มีการติดอากรแสตมป์ ศาลท่านก็จะพิจารณาว่ายกฟ้องทันที เพราะนั้นเราจะต้อง ติดอากรแสตมป์ให้เรียบร้อยตามจำนวนเงินต้น ที่เราปล่อยกู้ไป แล้วก็ ขีดค่อม ทุกดวงนะครับ ขีดค่อมทุกดวงไม่เฉพาะดวงใดดวงหนึ่งนะ ขีดยาวเลยครับ ขีดค่อมแล้วก็เซ็นชื่อกำกับ เซ็นชื่อเนี่ยแนะนำให้เป็น ชื่อของลูกหนี้หรือของผู้กู้นะครับ ครับ อันนี้ ก็จะมีเพียงเท่านี้ครับสำหรับ การกู้เงินก็จะมีสัญญาเงินกู้ ดอกเบี้ยที่อย่าให้เกิน15%ต่อปี แล้วก็อากรแสตมป์ที่จะต้องติดให้ครบ ครับ ก็ขอจบคลิปนี้จะเป็นเท่านี้ครับ สวัสดีครับ